สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ เลยค่ะ พบกับเหน่งเหน่งธิดาหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall และอย่างที่แคปชั่นโปรยไว้ในวันนี้นะคะเน่งมาพร้อมกับรถตู้สุดหรูสุด VIP นะคะ ที่เจ้าของเงินสามารถขับเองได้อย่าง Toyota Alphard นะคะ ทั้ง 3 คันสวย ๆ ที่จอดอยู่ทางด้านหลัง โดยที่มาที่ Benz Motor Mall เนี่ยหลายคนก็สบายใจได้อยู่แล้วว่า เราคัดมาให้เฉพาะที่ไมล์น้อยที่ไมล์แท้ล้าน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 เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะไม่เคยซื้อรถมือสอง ไม่ว่าคุณจะไม่เคยซื้อรถป้ายแดงที่เป็นรถเอาผาดนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาจากประสบการณ์แบบใดนะคะ Benz Motor Mall เป็นคำตอบของคุณในฐานะของผู้คัดเลือกรถหรูมือสองที่ผ่านมาตรฐาน ISO 9001 นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปเจาะลึกนะคะ เอาพาสวยๆ ไมล์น้อยๆ ราคาดีๆ ที่อยู่ใน range 2 ล้านต้นๆ ทั้ง 3 คันในวันนี้นะคะเนงก็จะขอมาทักทายแฟนเพจนะคะ แล้วก็บอกกล่าวกันนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ด้วยความที่รถเข้าใหม่ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนาะรอบการไลฟ์สดวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยมันไม่พออีกต่อไปนะคะ แล้วก็ตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่บอกกันเข้ามาว่า อุ๊ยเนี่ยเป็น FC นะคะน้องเซลล์คนนี้คนนี้แบบอยากดูบ้างนะคะ ก็เลยจัดให้เลยตอนนี้เนี่ยเราจะมาไลฟ์สดกันทุกวันเลย ในวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงนะคะ ทุกวันค่ะ โดยที่จะเป็นเน้งมาในวันจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นน้องๆทีมเซลล์นะคะ น้องแบงค์น้องแจ็คน้องปอนน้องตังนะคะ 4 คนนี้หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาในวันอังคารและพฤหัสนั่นเองส่วนเสาร์อาทิตย์ให้พักเนาะให้ทุกคนพักผ่อนกันนิดนึง แล้วมาเจอกับเราเฉพาะในวันธรรมดา weekdays จันทร์ถึงศุกร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้ง alarm ตั้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะขอมาทักทายแฟนเพจนะคะ ในไลฟ์กันสักนิดนึงนะตัวเองว่ามีใครที่ อะไรยังไงกันบ้างนะคะ โอเค มีใครมีคอมเมนต์อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่2ช่องทางพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ หรือว่าเป็นทาง YouTube นั่นเองนะคะ ขอทักทาย YouTube ก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง มีใครที่ วันนี้วันพุธเนาะ ใช่ค่ะ มีใครที่ทักกันเข้ามานะคะถามคำถามมาได้เลยนะในไลฟ์เนี่ยสามารถที่จะถามเกี่ยวกับรถคันนั้นก็ได้นะคะรายละเอียดต่างๆหรือสามารถที่จะถามรถคันอื่นอาจจะไม่ได้ไลฟ์ก็สามารถที่จะถามได้นะคะถามทั้งในเรื่องการใช้งานการซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะคะเน้งก็ยินดีที่จะตอบคำถามอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเข้าในสู่ของรถนะคะสวยๆที่เอามารีวิวให้ชมกันในวันนี้กันดีกว่านะคะระหว่างที่เรารอหลายๆท่านเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ วันนี้ค่ะเน้งมาพร้อมกับ Alphard นะคะ3คัน3สไตล์นะคะตามเน้งกันมาเลยนะคะกับ2คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะคะ 2.5 SC เป็นตัวท็อปสุดของ Alphard เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีท็อปอะไรบ้างเนาะโดยที่ราคาของน้องเนี่ยก็จะอยู่เบาๆนะคะในช่วง 2.29 และ 2.35 ล้านค่ะกับอีกคันนึงค่ะสีดำนะคะที่พามาดูกันในตรงนี้จะเห็นว่าโอ้โหชุดแต่งหล่อมากกับชุดแต่ง Modellista รอบคันแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะตัวนี้จะเป็น Alphard SRC นะคะตัวท็อปของไฮบริดซึ่งบอกเลยว่าใครที่เติมน้ำมันอยู่เท่าไหร่ ในเครื่องเบนซินเนี่ยจะต้องประหยัดไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะเติมอยู่10,000อาจจะ save ไปสัก 5,000 เติมอยู่ 20,000 อาจจะ save ไปสักเกือบหมื่นนะคะเรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันแบบ happy มากสำหรับตัว Alphard SRC ออกห้างมาเนี่ยแพงกว่าตัว SC เป็นครึ่งล้านนะแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าแพงกว่ากันแค่ประมาณแสนสองแสนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุ้มมากๆในเคสที่เราซื้อมือสองนะคะไหนใครชอบไฮบริดใครชอบไม่บิดไหนลองคอมเมนต์กันมาให้ฟังหน่อยนะชอบเบนซินหรือว่าชอบไฮบริดมากกว่านะคะพูดคำว่าไฮบริดขึ้นมาเนี่ยหลายคนอาจจะเริ่มกลัวเกรงเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นแฟนของไฮบริดในค่าย Toyota มานานเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยมีความเสถียรมากนะคะไม่ได้งองแงแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ค่า maintenance ไม่ได้สูงนะคะเหมือนกับ รถไฮบริด ยี่ห้ออื่นนะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ถูกมากๆอีกด้วยเพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมรถไฮบริดของ Alphard นะคะถึงเป็นรถที่มีราคาที่ค่อนข้างแข็งมากแล้วก็ค่อนข้าง hold value ได้ดีมากๆนะคะโอเคงั้นก่อนที่เราจะไปไฮบริดนะคะเรามาเจอกันที่ Alphard SRC เอาใหม่ค่ะก่อนที่เราจะไปที่ไฮบริดนะคะเรามาดู Alphard SC 2 คันนี้กันดีกว่าค่ะ Alphard 2.5 SC นะคะตัวท็อปสุดนะขับไปไหนเนี่ยเรียกได้ว่ามั่นใจได้เลยว่าเรามาแบบท็อปนะคะความดีของ Alphard 2 คันนี้นอกจากจะไมล์น้อยนะคะอยู่ใน range ประมาณ 40,000 50,000 กิโล เรียกได้ว่าน้อยแบบหาตัวจับยากแล้ว เรายังรับประกันไมล์แท้1,000,000%นะคะประวัติ service สวยงามตามท้องเรื่องอีกด้วย เรียกได้ว่าเอาไปใช้ได้สภาพใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดงบนโชว์รูมเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นเขายังเป็นตัวท็อปนะคะที่หล่อด้วยออปชันภายนอกแล้วก็เบาะสุดสบายภายใน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะดูภายนอกก่อนเลยนะคะ กับชุดแต่ง SC หล่อๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้า โอ้โห โครเมียมแบบยาวใหญ่นะคะ ชุดแต่งนะคะกันชนหน้าของตัว SC ดูหล่อดูเต็มมากๆ ล้อแม็กเฉพาะนะคะของตัว SC Package เช่นเดียวกันค่ะ สเกิร์ตข้างนะคะบอดี้นะคะ Alphard ตัวนี้เป็นโฉม 30 Facelift เพราะฉะนั้นมาพร้อมกับตัวหน้าที่แบบดูล้ำสมัยนะคะ ไฟหน้านะคะ ก็ดูล้ำสมัยเช่นเดียวกัน แล้วที่เด็ดของเขาแน่นอนค่ะของ Alphard นะคะ อยู่ที่ภายในที่เป็นตัวท็อป เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง สไลด์ได้ทั้งจากภายนอก และกดปุ่มสั่งจากภายในได้แบบเลิศๆค่ะ ไปไหนก้าวลงรถได้อารมณ์เซเลบริตี้มากๆ เปิดประตูเข้ามาจะเห็นจุดเด่นของ Alphard SC ก็คือนี่เลย Captain Seat ค่ะ หรือว่าเป็นเบาะที่นั่งแบบ lounge chair นะคะ ที่มีหัวหมอนที่เราเรียกกันเป็นชื่อเล่นสไตล์กุ๊กกิ๊กของคนไทยว่าเบาะมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยก็คือเราสามารถนอนหลับนะคะ และเอียงหัวไปมาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะขอเข้าไปสาธิต นั่งให้ดูนะคะบอดี้ของ Alphard เนี่ยคือกว้างขวางสบาย เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของรถ MPV เลยก็ว่าได้ ใครอยากได้รถที่นั่งได้ 7 คนแบบสบายๆ นั่งก็ได้ขับก็ดีนะคะ เราสามารถเป็นขับได้เองด้วย เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าในญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็น ประเทศแม่ของรถ Alphard เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะมีคนขับรถนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเลยส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเลย เขาซื้อรถ Alphard เนี่ยก็คือซื้อไปขับเองนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนความหรูหราฟังก์ชันต่างๆ ในพื้นที่ของคนขับเนี่ยมันมาเต็มอยู่แล้วนะทุกคน นอกจากนั้นแน่นอนค่ะ แถวนี้จะทิ้งก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นแถวหลักเป็นพระเอกเป็นใจความของ Alphard นะคะ นั่งไปเป็น feel กัปตัน seat เป็น feel lounge chair เหมือนที่นั่ง business class นะคะ สามารถที่จะปรับเอนนอนได้ สามารถที่จะปรับเป็นกึ่ง flat bed ได้ นะคะ แล้วคันนี้ใหม่มากจริงๆ วิ่งแค่ 40,000 นะคะ 4-5 หมื่นประมาณนี้นะคะ ทั้ง 2 คันนะคะ เรียกได้ว่าใครมาก่อนได้ก่อนเลือกก่อนนะจ๊ะ เรียกได้ว่าใหม่กริบฟูนุ่มมากๆนะคะ โอ้โห สบายสุดๆนะคะ ออปชันอื่นๆเนี่ยก็เรียกว่ามาเต็มนะคะ แบบจัดเต็มแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Double Moon Roof นะคะ เป็น Moon Roof บานใหญ่ของฝั่งคนนั่งของฝั่งนู้น ซึ่งจะบอกว่า Moon Roof แบบนี้ เลิศกว่า Alphard 40 อีกนะ Alphard 40 โฉมใหม่เนี่ย moonroof เขาจะเป็นเส้นเล็กๆ อยู่เหนือหัวเรา แล้วตรงกลางทึบ แล้วก็เป็นอีกเส้นหนึ่งของฝั่งคนที่นั่งทางซ้ายค่ะคุณ ซึ่งแบบเฮ้ยนึกว่ามันขาดๆอะมันเป็นแบบเนาะเป็นอารมณ์มันเส้นก๋วยเตี๋ยวอะแต่อันเนี้ยก็คือเป็น moonroof ที่แบบ moonroof จริง ๆ จังๆเนาะหรือว่าจะเป็นรายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่น Ambient Light 12 สีนะคะ เครื่องกรองอากาศแบบ Nanoe นะคะ ก็ลงตัวกับทุกๆไลฟ์สไตล์มากๆ นอกจากนั้นด้านหลังของเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะนั่งสบาย ปรับพับใส่ของนะคะ ได้หลายวัตถุประสงค์มากๆ ใครที่อาจจะเคยใช้รถ feel MPV อยู่แล้วที่เป็นไซส์เล็กกว่านี้นะคะ อาจจะเป็นอารมณ์step wagon หรือว่าเป็นอารมณ์ของ MPV ตัวอื่นนะคะ แล้วพอมาเป็น Alphard เนี่ยก็จะรู้สึกได้ชัดเจนถึงความกว้างขวางนะความสบายนะคะ ที่มากขึ้นนะเรียกว่าแบบ love สุดๆนะคะ นอกเหนือจากคันนี้นะคะ เราก็จะยังมี อีกคันหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่ากึ่งแฝดเลยทีเดียวนะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อน คันนี้คือคันที่วิ่ง 49,000นะ คันนี้คือคันที่วิ่ง 51,000นะคะ เกือบฝาแฝดเลยทีเดียวนะ มาก่อนถูกชะตาคันไหนก็จัดไปนะคะ สำหรับ 2 คันนี้นะคะ เอ๊ะทีมงานจริงๆแล้วเนี่ย เราจะไลฟ์ Vellfire อีกคันหนึ่งเนื้อนี่ ที่เราบอกว่าจะไลฟ์พร้อมกันอะนะ Vellfire ฝากทีมงานจัด Vellfire มาจอดด้านหลังให้หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Vellfire ตอนสุดท้ายหน่อยนะคะ โอเค คราวนี้ค่ะมาถึงใครที่ รู้ตัวว่าเราได้ใช้รถคุ้ม หมายความว่าเราได้วิ่งเยอะนะคะ อาจจะเฉลี่ยประมาณเกิน 15,000 กิโลต่อปี หรือเกิน 20,000 กิโลต่อปีขึ้นไปนะคะ ตัวเองพี่ฝากบอกว่าขอ Vellfire หน่อย ขอ Vellfire มาจ่อไลท์ด้านหลังหน่อยนะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นใครที่ ชอบรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ บอกเลยว่า Alphard SRC Hybrid นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ ก่อนอื่นเขาเป็นไฮบริดนะคะ ที่ไม่ใช่ Plug-in Hybrid ค่ะ เป็นการ recharge ผ่านพลังงานจลน์ที่สูญเสียไปเวลาที่เราถอนคันเร่งเนาะรถเนี่ยจะมีการเก็บพลังงานที่ไม่งั้นจะสูญเสียไปเฉยๆเนี่ยกลับมา store ในแบตเตอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทำให้ประหยัดน้ำมันได้เกือบครึ่งหนึ่งนะคะ มากกว่า 20 กิโลลิตรนะสำหรับอัตราการเผาผลาญน้ำมันของตัว Alphard SRC นะคะ แล้วด้วยความที่เป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เขามาพร้อมกับนี่เลย โอ้โห ชุดแต่ง Modellista หล่อๆนะคะ ดูลิ้นหน้าสิคะคุณ ดูความเงาของโครเมียมนะคะ วกซ้ายไปขวานิดนึง นะคะ pan ไปเลยนะคะ จะเห็นว่าโลโก้ Alphard เนี่ยมีสีฟ้าด้วย อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว SRC นะคะ แล้วคันนี้เนี่ยนับเป็นรถไฮบริดที่วิ่งน้อยมากค่ะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหน ไฮบริดที่วิ่งน้อยมากก็คือวิ่งแค่ 60,000 กิโลนะ ต้องยอมรับว่าในตลาดเนี่ย SRC ตัวไฮบริดก็หายากมากๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้นะคะ หายากมากกว่าเดิม เพราะเป็น SRC ที่วิ่งน้อย นี่ โอ้โห สวยไหม หน้าตานะ ชอบมากเลย นะคะ เปิดไฟเลี้ยวให้ดูอีกต่างหากนะคะ อ่ะ พอดูภายนอกกันแล้วนะคะชุดแต่ง Modellista นะคะกันชนหน้าลิ้นหน้า สเกิร์ตข้างด้านข้างแบบโครเมียม ด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista กันชนหลังนะคะแบบหล่อๆ โอ้โห เรียกได้ว่าขับไปไหนเนี่ยเสน่ห์แบบแรงกระจุยนะคะ มองไปแล้วแบบว่าเป็นรถตู้ที่ดูหรูหราแล้วก็ร่วมสมัยมากๆ เช่นเคยค่ะ สเปคต่างๆ เป็นตัวท็อปสุดของตัวไฮบริดนะคะ เพราะฉะนั้นประตูสไลด์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะได้ออปชันเป็นพื้นแบบไวนิลเบาะ Captain Seat ปรับเอนนอนได้ ใส่ของได้เยอะๆ เบาะหลังนั่งสบายนะคะ Double Moonroof ไฟ Ambient Light นะคะ ต่างๆล้วนแล้วแต่มีอยู่อย่างครบถ้วนเลย เดี๋ยวเราจะมาโชว์การนั่งเบาะหลังกันนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นพื้นแบบไวนิลด้วยเลิศๆ ขึ้นมานั่งแบบนี้ค่ะ อือหือ สบายสุดๆนะคะ แทบจะนอนยาวแบบนี้ได้ หรือว่า จะนั่ง3ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้พับขอพับตัวนี้ลงสำหรับใส่ของ แล้วยกตัวนี้ขึ้นนะสำหรับใส่ของก็ล้วนแล้วแต่ทำได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าหลายวัตถุประสงค์หลายไลฟ์สไตล์ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ในรถคันเดียวนะคะ แล้ว body ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่กำลังพอดิบพอดีนะ ขับเองไม่เทอะทะจนเกินไปนะในขณะที่เมื่อเราเป็นคนนั่ง เราก็รู้สึกกว้างขวางมากๆ สบายมากๆ คือเพียงพอมากๆกับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในรถวันหนึ่งหลายๆชั่วโมง หรือว่าใช้แบบขับรถไกลๆบ่อยนะคะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันคุ้มค่ากับ ตัวรถนะคะที่ซื้อไปนะคะ อย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพักอ่านคอมเมนต์นะกันสักนิดนึงนะคะ คุณมนตรีคุณนิวัฒน์สวัสดีค่ะ คุณเอ็กเซอร์นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ อ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราพักอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะ ระหว่างที่ทีมงานเตรียมตัวเวลไฟให้เรานะคะ ค่ะฝากไว้ที่ reception ได้เลยนะคะ ฝากไว้ที่ reception ได้เลยนะคะ ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า Alphard นะคะ Vellfire นะคะ เป็น choice ที่คุณกำลังเลือกอยู่นะคะ ก็อยากชวนให้มาดูที่ Benz Motor Mall มาก ๆ เพราะว่าตอนนี้เรามีให้เลือกเฉพาะ Alphard Vellfire ประมาณเกือบ 10 คันเลยทีเดียวนะคะ ต่างกันในเรื่องของเลขไมล์เครื่องยนต์นะคะ ชนิดของเครื่องยนต์ชุดแต่งปีรถนะคะ แต่สิ่งที่ทุกคันเหมือนกัน 100%แน่นอนก็คือในส่วนของการคัดเลือกนะคะ ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%นะคะ ทุกคันรับประกันไมล์แท้แล้วก็มีประวัติศูนย์ ประวัติการซ่อมบำรุงที่สามารถที่จะสืบทวนได้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนั้นเราคัดมาให้คุณแล้วมาเลือกคันที่ถูกชะตาและถูกกับ budget ก็พอนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งกันดีกว่านะคะ จอดไม่พอกันแล้วนะคะสำหรับ Vellfire นะคะ 3 คันนี้เป็น Alphard คันข้างหลังเป็น Vellfire ต่างกันตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู Alphard กับ Vellfire เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเสมือนกับแฝดค่ะคุณ แฝดในที่นี้คือเขาใช้แชสซีเดียวกัน body เดียวกันนะคะ ต่างกันที่cosmetic นะ คนนึงวาดตาแบบนี้ อีกคนนึงวาดตาแบบนี้ เรียกได้ว่าประมาณนั้นนะคะ ต่างกันที่ดีไซน์อย่างเดียว แต่ที่เหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่างอะไหล่ที่ใช้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ล้วนแล้วแต่เหมือนกันนะคะสำหรับ Alphard และ Vellfire ค่ะ คันนี้สีสวยมากๆนะคะ เป็น Vellfire X Hybrid นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกับตัว SRC เป็นตัวโฉม Facelift ของโฉม 30 นะคะ เหมือนกับตัว SRC คันนั้นเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมากมากกว่า 20 กิโลต่อลิตร แล้วด้วยความที่เป็นตัวไฮบริดนะคะ เขาก็จะมีdetail น่ารักน่ารัก อย่างไฟหน้าที่เป็นสีฟ้า แล้วก็โลโก้ Vellfire นะคะ ที่เป็นสีฟ้าอีกด้วยนะคะ body คันนี้ค่ะสีน้ำตาล metallic นะคะ สวยงามมากๆ ซูมดูให้เห็นเม็ดมุกนะคะ ที่เป็น metallic ตัวรถเก๋มากๆนะคะ รุ่นย่อยคันนี้ค่ะคือ Vellfire X Hybrid ตัว X เนี่ยจะเป็นตัวรองท็อปที่ไม่มี Captain Seat นะคะ ซึ่งก็กลายเป็นตอบโจทย์สำหรับใครที่ใส่ car seat เพราะว่า car seat จะใส่ใน Captain Seat ไม่ลงนะคะ แล้วก็ไม่สามารถหมุนได้ ใครที่อยากใส่ลงแล้วหมุนได้นะคะ ก็สามารถที่จะ เลือกเป็นรุ่นย่อยตัว X ในขณะที่ตัว X เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเอนนอนแบบ flat bed ได้นะคะ แต่ออปชันก็จะไม่เต็มเท่ากับตัว SRC เนาะไม่มี Captain Seat แล้วก็นะคะแต่ว่าออปชันหลักๆ อย่างเช่นตัว Double Moonroof นี่นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะเหมือนเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ หาอยู่นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับ range งบประมาณที่ไม่เกิน 2 ล้านนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยก็จะย่อมเยากว่าตัว SRC อยู่ประมาณ 500,000 บาทนะคะ ก็คือราคาเนี่ยอยู่ใน range แค่ประมาณ 1.99 ล้านบาท ในขณะที่ออปชันส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดอีกด้วยนะคะ ใครที่ชอบความประหยัดน้ำมันก็แนะนำคันนี้มากๆเลยค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครกำลังหา MPV สุดหรู Alphard Vellfire นะคะ เรียนเชิญที่ Benz Motor Mall ของเรา นะคะนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะปิดไลฟ์วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะทำไมคอมเมนต์ในเฟซอ่ะมันชอบ delay มากเลยนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมนะคะ มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอาจจะต้อง refresh นะ reload กันสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะคุณมนตรี สวัสดีค่ะคุณมังกร สวัสดีค่ะคุณพลอยใส คุณไก่ฟ้า คุณปัทมา คุณณัฐวีนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันใน Facebook นะคะ แล้วก็เรามาดูใน YouTube กันบ้างนะคะ คุณไรนะคะ เข้าศูนย์ toyota ได้ไหม เข้าศูนย์ toyota ได้ทุกคันทุกศูนย์ค่ะ คุณบัญชารถสวยนะคะ คุณมันนี่ถามว่า Alphard ไม่ไฮบริดมีไหม มีค่ะ 2 คันสีขาวตรงนี้นะคะ เป็น Alphard ที่ไม่ไฮบริดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังหาตัวไหนอยู่ จะ Alphard หรือจะ Vellfire จะไฮบริดหรือไม่ไฮบริดก็สามารถสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างที่ใส่ไว้ให้นี้ หรือ add ไลน์ Official หรือว่า Inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยเนงและทีมงานยินดีคอยบริการอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้จะมีการไลฟ์สดรอบพิเศษนะคะ บ่ายโมงพรุ่งนี้เจอกับเนงเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เนงจะขออนุญาตลาเดินทางต่างประเทศ กลับมาเจอกันอีกทีต้นเดือนหน้านะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงค่ะ สวัสดีค่ะ